สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนเมษาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะ ก็ดอกมาเชียวนะคะ ใส่เสื้อลายดอกนะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ อืม สวัสดีเดือนเมษาต้อนรับปีใหม่เมือง ปีใหม่เมืองเจ้านะคะ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุนะคะ โดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้นะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วค่ะ ก็ เป็นคันนี้เลยนะคะ จอดตั้งท่าตั้งหน้าตั้งตารอแล้ว เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวรถรุ่นสองประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมพิเศษมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ แบบนี้อ่าเห็นไกลๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นลายที่ยอดฮิตและลูกค้าค่อนข้างจะนิยมกันมากๆอีกลายหนึ่งนะคะสำหรับลายนี้ฮิตมากนะคะ ก้านใบพัดแบบนี้เห็นไกลๆแบบนี้ไหมคะ อืมตัวนี้เป็นก้านใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ สวยงามมาก ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คันนี้เดี๋ยวเราไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ <coughs> สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะบรรยากาศที่เชียงรายนะคะ หมอกควันเยอะมากๆเลยนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งกันบ้างนะคะ ต้องขออภัยนิดนึง อ่าโอเคนะคะ พูดมาซะยาวเดี๋ยวเราไปรับชมคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามารับชม สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด L สีเทาลัมโบนะคะ แต่งแม็กซิ่งแบบนี้หล่อๆนะคะ ก็ตัวนี้เป็นแม็กก้านใบพัดนะคะ ลายยอดฮิตมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ สอง ประตู High L นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ใส่แม็กแบบนี้ถือว่าจบหล่อมากๆเลยค่ะทุกคน อ่า บอดี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวใหม่ตัวล่าสุดเลยนะ หล่อมากเลยนะคะทุกคน อยากแต่งแบบไหน อยากได้แบบไหนทักหาเซลล์ปีใหม่อีซูซุได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พามารับชมในส่วนของ detail ด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สอง ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า เกรด L ค่ะ กระจังหน้า ทรี Dimension นะคะ ดีไซน์ใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะมีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสี ตรงนี้ชิ้นงานจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ นี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินเมทัลลิก แล้วก็ในส่วนของชิ้นงานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ลากยาวตั้งแต่ซ้ายจรดขวากันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างช่องระบายลมนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าก็ใหม่นะคะ พร้อมกับช่องระบายอากาศด้านล่างนะคะ air curtain ลดแรงต้านทานนะคะ ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ได้ว่องไวลู่ลมมากยิ่งขึ้นช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะตัวนี้นะคะในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะเกรด L ไฟตัดหมอกยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะคะยังคงเป็นหลอดไส้อยู่ค่ะอืมแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะคะดีไซน์ใหม่นะ มาพร้อมกับ super daylight ที่อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์นะคะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่และไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ในหลอดเดียวกันเลยถือว่าสวยงามจบหล่อมากๆนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกทำหน้าที่เป็นไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันเลยนะตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงตัวนี้นะคะดีไซน์ใหม่เส้นสายลวดลายใหม่เอิบอิ่มขึ้นนะ <coughs> ทำให้รถของเราเนี่ยตัวนี้จะดูมีมิตินะคะใหญ่มากกว่าเดิมนั่นเองนะค่ะก่อนอื่นนะคะมาดูในส่วนของไฮไลท์ของคันนี้เลยก็คือเป็นในส่วนของล้อแม็กนั่นเองสเต็ปนี้ไม่ได้โหลดนะคะทุกคน อืมแค่เปลี่ยนแม็กยางเฉยๆนะคะอืม ไม่โหลดค่ะตัวนี้นะคะเป็นแม็กก้านใบพัดนะคะรัดด้วยยางดีสโตนซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์นะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกเองได้นั่นเองนะคะจบหล่อไหมจบหล่อมากเลยนะ แบบนี้นะคะ ทรงนี้มันทำให้รถของเรานะคะอีซูซุของเรานะดูใหญ่และดูบึกบึนมาก ทุกคนว่าไหมคะสวยงามมากอยากแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหนทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะตัวนี้เสริมเพิ่มเติมในส่วนของครอบเบ้ามือจับโครเมียมนะคะแล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองบันไดข้างนะคะสี two-tone สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะคะแบบนี้ติดตั้งมาจากตัวโรงงานให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะโลโก้ Hi-Lander อยู่ข้างเป็นโครเมียมกระจกมองข้างซ้ายขวาจะมีหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ภายในกระจกมองข้างนะคะ อืมตัวนี้สวยงามมากมาดูบั้นท้ายนิดนึงนะคะสวยงามจริงๆเลยนะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ Triple Armor นะคะ แอล อี ดี สามเส้น หนึ่ง สอง สาม สามเส้นเวลาเหยียบเบรกนะคะ แสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ ตัวนี้ แล้วด้านหลังตรงนี้นะคะเพิ่มเติมตกแต่งในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้ จบหล่อไปอีกแบบนะคะเส้นสายลวดลายใหม่ ในส่วนของกระบะท้ายทำให้รถของเราดู กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ กันชนท้ายนะคะขึ้นลงสองสเต็ปขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นออกแบบเป็นแบบ built-in นะคะมีลักษณะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเชื่อมโยงกันเชื่อมต่อกันแบบนี้เลยนะ เป็นไงบ้างกับคันนี้นะคะสองประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L ใส่แม็กก้านใบพัดใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะอืม ด้านหลังนะคะอ่ะ มองใกล้ๆนิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะ ยางนะคะดีสโตนนะซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะก้านใบพัดใส่ดุมล้อน็อตล้อสีแดงแบบนี้ถือว่าจบหล่อ ขอบสิบแปดใหญ่ๆนะคะถ้าใครชอบขอบยี่สิบก็พูดคุยกันได้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะตัวนี้นะคะภายในนะเกรด L ค่ะอืม แคปเปิดได้นะคะ ตัว L นะในส่วนของเบาะค่ะรุ่นนี้จะคงได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมอยู่นะคะ เบาะผ้าพรีเมียมดีไซน์ใหม่ ลวดลายใหม่นะคะปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของตัวเราค่ะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะอืม แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้นะคะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้าพรีเมียมปุ่มควบคุมต่างๆนะคะอ่าก็ปรับไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะคะปรับกระจกมาข้างซ้ายขวาก็เปลี่ยนไฟฟ้ามาแล้วด้านล่างตรงนี้นะคะใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีมาให้อยู่สองลูกนะคะซ้ายขวานะตัวนี้นะคะหน้าจอนะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ manual สามจุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเองนะคะเวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้านหลังตรงนี้ด้วยเอออันนี้ ไม่ใช่อันนี้เป็นปุ่มไฟฟ้ากระจกหลังนะเวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะก็คือปุ่มตรงนี้นั่นเองนะคะก็จะมีในรุ่นของตัวใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวขับขี่ไปน้องปีใหม่ทำไมแอร์ไม่เย็นนะคะจริงๆแล้วบางท่านก็ลืมกดปุ่มนี้นะคะ ระบบเกียร์นะคะหก speed นะเวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือดึงวงแหวนขึ้นนะคะดันไปซ้ายสุด แบบนี้นะคะช่วงชักสั้นเข้าเกียร์ง่ายนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นยูริเทนอยู่นะคะด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนั่นเองค่ะด้านนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะก็ปรับตามความเหมาะสมของแต่ละการใช้งานของแต่ละคนนะปกติถ้าไม่มีการใช้งานอะไรนะคะรถเปล่านะก็ปรับที่ศูนย์ถ้ามีการบรรทุกประมาณสามร้อยโลก็อยู่ที่หนึ่ง หกร้อยก็อยู่ที่สองหรือมากกว่านั้นอาจจะเป็นสามนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้บอดี้สองพันยี่สิบสี่คอนโซลที่เขาปรับเปลี่ยนมาใหม่จากรุ่นก่อนหน้านี้เลยก็จะเป็นในเรื่องของลวดลายของการตกแต่งแบบมิมูล่าดีไซน์แบบนี้นะคะด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายมีมาแล้วนะคะตรงนี้ก็เอา เอาไฟฉุกเฉินนะคะนี่ก็จะเป็นช่องเก็บของนั่นเองค่ะ ก็ด้านล่างตรงนี้นะคะเปิดฝากระโปรงหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะตัวนี้นะคะห้องโดยสารนะสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยว มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงค่ะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์พันเก้านั่นเองค่ะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร นะทำงานที่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะก็สำหรับท่านใดนะคะที่ กังวลในเรื่องของเครื่องเยอะเล็กนะคะก็ไม่ใช่ปัญหานะตัวนี้นะคะแรงม้าใหญ่ๆเยอะๆนะคะแรงม้าเยอะนะคะก็มั่นใจได้เลยนะคะรอบรอบการเดินความเร็วแรงม้าเยอะขึ้นพุ่งได้ไวมากกว่าเดิมนะคะเน้นเรื่องเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะอีซูซุเขาก็เล็งเห็นมากๆเลยนะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของอีซูซุเขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ